มื้อนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้เซียนปลาขาวสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดปลาแห้งขายครับ เป็นรายได้ของบ้านหนองผักแว่นแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้ะ
เออ แล้วหนองผักแว่นนะครับ
หนองผักแว่น
นี่ครับ
ปลาแปรรูป
นี่ครับ ปลาแปรรูปครับ อยู่ใกล้เขื่อนบ่ครับเนี่ย
แม่น ใช่เด้อ เขียน คือว่าไปตกเบ็ดนี่ครับ มาบ่ดุนมาตกเบ็ดก็ได้
นี่ โอ้ มีคนหม่องตกเบ็ดครับเนี่ย
จ้ะ
นี่ครับ เพิ่นขายถุงละ 100 ครับเนี่ย เพิ่นขายถุงละ 100 โอ้ หมากหอยจูบบ่มีติครับเนี่ย
มีนั่นเด้ หนูค้างไว้น่ะ เอาไปขายแน่
โอ้ หมากหอยจูบขายจังไดครับ
20 บาท
20 บาท
โอ้ ครับผม ครับผม นี่ครับ เนี่ยวิธีของเพิ่นครับ นี่เจ้าของเพิ่นครับ ใส่ทองเส้นบักใหญ่เลย นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งหม่องเพิ่นตากนะครับ
พู้นน่ะ ไปเบิ่งพู้นน่ะ พู้น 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 พู้นน่ะ เดินพู้นน่ะ
พู้นครับ หลายเลยครับ เพิ่นตากหลายครับ
เอาหอยไปนำแน่
นี่ครับ เบิ่งเอาครับ นี่ครับ วิธีตากแห้งของเพิ่นครับ วิธีเฮ็ด ใส่คนงานบ่กี่คนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ เป็นธุรกิจครอบครัว นี่ครับ พู้นน่ะ นี่คือตากปลาแห้งส่ง ทั้งส่งทั้งขายครับ เป็นรายได้ของเพิ่น ของบ้านโนนผักแว่นครับ เพิ่นอยู่ติดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เดี๋ยวเชิญไปขายให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ แผ่นละ 7 บาท นี่ครับ นี่ครับ ผู้ใดอยาก ทั้งใกล้ๆ เรือนเคียงอุบลรัตน์เนี่ยครับ มาบ้านได้ครับ บ้านโนน บ้านหนองผักแว่นนะครับ มารับได้เลยครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่นขายในราคากันเองครับ บ่แพง ตากแห้งดีครับเนี่ย เพิ่นวิธีตากแห้งของเพิ่น นี่ครับ นี่อีกเจ้าเดียวเด้อครับเนี่ย นี่ครับผมนึง นี่ครับ เพิ่นตากขายโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย นะครับ โอ้ งาม เพิ่นตากแบบ นะครับ เพิ่นใส่ อันนี้เพิ่นใส่ตาข่ายแบบเป็นพลาสติกครับเนี่ย แล้วก็เพิ่นเฮ็ดโฮงตาก โอ้ ของเพิ่นอันนั้นแล้ว แล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดแล้ว ครับ เจ้าของเพิ่นก็ใจดีครับเนี่ย ครับ นี่ครับ นี่ครับ เซียนปลาขาวก็สิมารับซื้อคือกันนะครับเนี่ย
เพิ่นเอาบักหอยแป๊วได้ไหม ถ่ายได้ไหม บักหอยจูบ
นี่เอาบักหอยครับ
300 วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
พิกัดบ้านหนองผักแว่นนะครับเนี่ย อยู่ติดเขื่อนอุบลรัตน์ ผมก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ เซียนปลาขาว สวัสดีครับผม